ตำบลจิกดู่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ มีพื้นที่ปลูกพืชทั้งหมด 26,419 ไร่ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน 25,918 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 98 ของพื้นที่ปลูกข้าว 12,780 ไร่ หรือร้อยละ 50 เป็นพื้นที่ไม่เหมาะสม N และเหมาะสมน้อย S3 และส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชุดดิน 40 และ 41 มีปฏิกิริยาดินเป็นกรดถึงกรดจัด ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ตลอดจนเกษตรกรในพื้นที่ขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดการดิน และการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้อง และเกษตรกรบางส่วนมีการเผาในพื้นที่ทำการเกษตร ทำให้ทรัพยากรดินเสื่อมโทรม เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูง ผลผลิตต่ำ การสร้างความตระหนักรู้ในการจัดการดินในพื้นที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาทรัพยากรดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลจิกดู่ ซึ่งเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลจิกดู่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นกลไกสำคัญในพื้นที่ในการยกระดับความรู้เรื่องดินและปุ๋ยที่บริหารจัดการโดยเกษตรกร ก่อตั้งในปี 2557 มีเกษตรกรทั้งหมด 30 ราย มีคณะกรรมการบริหารศูนย์จำนวน 5 คน โดยมีนายโสภาบุญชัยเป็นประธาน
การบริการ ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนตำบลจิกดู่ มีการจัดตั้งทีมตรวจวิเคราะห์ดิน ซึ่งสามารถให้คำแนะนำด้านวิชาการให้แก่สมาชิก ในการจัดการดินและปุ๋ยที่ถูกต้อง โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัด หรือปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุนการผลิต นอกจากนี้ สมาชิกในกลุ่มมีการประชุม ปรึกษาหารือ วางแผนการปฏิบัติงานทุกเดือน มีแปลงเรียนรู้และใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และมีแปลงเปรียบเทียบให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ศึกษาเรียนรู้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลจิกดู่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น ในการยกระดับการดำเนินกิจกรรมได้แก่ สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานเกษตรอำเภอหัวตะพาน ให้การสนับสนุนองค์ความรู้ เอกสารวิชาการด้านดินปุ๋ย และชุดตรวจวิเคราะห์ดิน สำนักงานพัฒนาที่ดินอำนาจเจริญ ให้การสนับสนุนองค์ความรู้ การผลิตปุ๋ย และเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญ รวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลจิกดู่ ที่อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมต่างๆ
ผลงานเด่น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจิกดู่ ผ่านการประเมินให้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ในปี 2562 และได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด งบประมาณ 3 ล้านบาท โดยได้จัดซื้อเครื่องจักรกลเพื่อการเกษตร เพื่อใช้ในศูนย์ เช่น รถเกี่ยวข้าว รถไถนา รถดำนา และแม่ปุ๋ย เป็นต้น มีการจัดตั้งธนาคารพืชปุ๋ยสด ซึ่งมีเมล็ดถั่วพร้าหมุนเวียนให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปนำไปปลูก มีการขยายผลการไถกลบตอซังในพื้นที่ตำบลจิกดู่เพิ่มขึ้นเป็น 17,289 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 65.44 คิดเป็นปริมาณปุ๋ยอินทรีย์ 8,644 ตัน คิดเป็นมูลค่าธาตุอาหาร NPK เป็นเงิน 5.18 ล้านบาท
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจิกดู่ได้มีการพัฒนาดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอหัวตะพาน และสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ทำให้สมาชิกเกษตรกรได้มีความตระหนักรู้ในการจัดการดิน เพื่อให้ทรัพยากรดินมีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืนต่อไปค่ะ